สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมนะครับ KNC ศรีตาฟาร์ม ตั้งอยู่ที่ หนองโอ่งอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ครับ วันนี้ผม จะพาพี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ มาดูพัฒนาการของน้องโดเรมอนกันนะครับ ว่า 40 วันนี้ พัฒนาเป็นยังไงบ้าง กระดูกดีไหม กล้ามเนื้อดีไหม ครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู 40 วันของน้องโดเรมอนกันนะครับ ก่อนที่พี่น้องชาววัวบราห์มันทุกคนนะครับ จะ ไปชม การพัฒนาการของน้องโดเรมอนก่อนนะครับ ผมขอฝากติดตามช่อง YouTube KNC ศรีตาฟาร์มไว้ในอก ไว้ในใจของพี่น้องด้วยนะครับ ถ้าชอบแล้วขอให้กดไลค์ ขอให้กดแชร์ ขอให้กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป ถ้าผมผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ เชิญรับชมได้แล้วนะครับ พี่น้องลองเปรียบดูนะครับ จากภาพขวามือด้านล่าง วันแรกถึงสู่วันนี้ครับ 40 วัน ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ